วันนี้แม่ครัวจำเป็นค่ะ <laughs> ดีค่ะอุ๊ยลืมสวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ จะมาทำกล้วยแขกหรือกล้วยทอดค่ะ นะคะ กล้วยแขกหรือกล้วยทอดนี่พี่ก็ผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราอยู่ที่ ต่างประเทศหรือเราอยู่เมืองนอกเราอยากกินอะไรเราก็ต้องทำกินเองนะคะ ถึงคนทำกับข้าวไม่เป็นก็ต้องทำให้เป็นค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เราไม่มีอะไรที่จะ ได้กินง่ายๆ ถ้าเราอยากกินนะคะ พี่ผสมแป้งตัวนี้นะคะ อันนี้ของเวียดนามนะคะ ของเวียดนามค่ะสำหรับทอดกล้วยหรือทอดเผือกค่ะ แต่พี่ก็กลัวมันไม่อร่อยพอ เพราะว่าพี่มีตัวนี้อยู่แล้วไง ปกติแล้วพี่ก็ไม่ได้ผสมอะไรนะคะ ตัวนี้ ไม่ได้ผสมอะไรเขาทอดกล้วยออกมา คืออันถุงหนึ่งนี่ทอดกล้วยได้ประมาณ3ลูกนะคะ มันก็เลยไม่พอมีน้อย พี่ก็เลยเอามาผสมกันค่ะ กับของเวียดนามและของไทย แล้วก็ใช้น้ำเย็นจัดนะคะ ใช้น้ำเย็นจัดลงไป แล้วพี่ก็พอเราใช้ของเวียดนามด้วย พี่ก็กลัวมันไม่อร่อย มันไม่พอ พี่ก็เลยใส่กะทิลงไปด้วยค่ะ3ช้อนนี้นะคะ ก็ให้มันออกมาประมาณนี้ อันนี้คือใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือกล้วยที่เรามีอยู่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็6 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อวานนี้นับได้13ลูกค่ะ <laughs> แต่หายไปค่ะ คุณย่าชอบกิน ก็คือคุณย่าแกะไปกิน1ลูกและสามีนะเขาก็กินไป 2-3 ลูกก็เลยเหลือประมาณนี้ เราไปทอดกล้วยด้วยกันค่ะ ทุกคนค่ะว่าหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะคะ ไปดูค่ะ ปอกกล้วยก่อนค่ะ ส่วนเปลือกเขาพี่ก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ เราไม่ได้ทิ้ง ทุกอย่างที่เป็นผักที่เหลือ หรือจะเป็น เปลือกผลไม้ต่างๆ ยกเว้นเม็ดนะคะ พี่ไม่เอา นอกนั้นพี่ก็จะเอาไปใส่ ใน ปุ๋ยหมักหรือคอมโพสต์ของพี่ค่ะ เอาแบบเรียวๆบ้านๆเราเลยเนาะทุกคนค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปตั้งกระทะแป๊บหนึ่งนะ ใช้น้ำมันประมาณนี้พอค่ะ เพราะว่าหลังจากทอดเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งน้ำมันอยู่แล้วเนาะ เราไม่ได้เก็บไว้ เราใช้เยอะเดี๋ยวมันจะ เสียดายน้ำมันค่ะ ผ่ากล้วยลงไป แล้วเราจะไปทอดกันค่ะ น้ำมัน เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอากล้วยลงไปทอดเลยค่ะ ใส่ถุงมือแล้วมันจะหน่วงค่ะ เวลาเรา เอากล้วยลงไปทอดแล้วมันจะติดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทอดกระทะนี้เสร็จกระทะหน้าจะถอดถุงมือออกแล้วค่ะ มันจะได้ง่ายค่ะ เพราะว่าเราทำกินเองเนาะ อีกอย่างเราก็ล้างมือแล้วจับกับมือได้ค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ น่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามากลับนิดหนึ่ง ใส่ไฟแรงนิดหนึ่งมาดูสิเป็นยังไง อุ้ย ไม่เป็นไร แค่เหลืองไวไปนิดนึง ไป เดี๋ยวพี่กลับหม้อนี้เสร็จแล้วขอไปถอดถุงมือออกนิดหนึ่ง ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ถุงมือ สุกตักออกไปแล้วนะคะ เตาเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวทอดใหม่เลยค่ะ ตอนนี้พี่ก็ไปล้างมือแล้วก็ใช้มือจับเลยค่ะ เพราะว่าใส่ถุงมือแล้วมันจับแป้งแล้วมันดึงค่ะ <laughs> แบบนี้จะถนัดกว่า แล้วก็จะออกมาสีสวยกว่าแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำกินเองเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายเนาะ เราล้างมือความสะอาดเรามีอยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ สีสวยมากเลย นี่ก็ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันตอนสุกนะคะว่าจะเป็นยังไง เหลืองสวยทีเดียวเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ออกมาหน้าตาน่าทานไหมคะ ที่อเมริกาเขาขายชิ้นละ1เหรียญหรือชิ้นละ 30 บาทเลยนะคะ ชิ้นละ 30 บาททั้งหมดนี้คิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอยู่เมืองนอกพี่จึงบอกว่าอะไรที่ทำไม่เป็นก็ต้องทำ เพราะของมันแพงมากๆค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างอยากกินอะไรก็แค่ลงมือทำค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ ทุกคนค่ะ ดูสิเนี่ย อลังการงานชึ่งงานยาก <laughs> มา อร่อย ยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่ แต่ก็อร่อย กรอบมากค่ะ ถ้าทุกคนมีแป้งของไทยอ่ะ ไม่ต้องไปผสมของเวียดนามก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำเยอะแล้วแป้งไม่พอเราก็ผสมกัน แต่ถ้าใช้แต่ของแป้งไทยล้วนๆน่ะ มันจะอร่อย อันนี้ก็อร่อย <laughs> อร่อยมากค่ะ พี่ป่าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย